เห็นอยู่เรือนะปลาชะโดขนาดปลาชะโดเลย
โอ้ใหญ่ๆนี่ปลาบูเนาะ
ปลาบูหนูปลาคอใหญ่เนาะ
เออ
โอ้เดียวลงไปดู แน่นอนนี่ไปไหน
ฮะ
แน่นอนอยู่ไหน
เพิ่นไปส่งของเดี๋ยว
เราอยู่ไหน
เรา
พี่ขึ้นไปก่อน
คุยกันก่อน
นางเร่งมักปรากฏก็ได้
กินหมดเลยปรากฏประคอเลย
อืม
เออรับมักแต่เฮาบ่กล้า
พี่ตัวมามา ขึ้นไปเลยเดี๋ยว
ขลาว
ปลาขาว
ไปเนาะ
เอาไว้กิน
เออลายนางเอาไปกิน
มาขึ้นไปเลย อย่าให้เด็กน้อยจับได้
เปิดดิ
ปรากฏเลยหักเข้านี่เลย
อยู่
นางปรากฏชัก
บ้านอมง
เออหักเข้าเลย
ไปไปไปปรากฏเลย
นี่นี่แหละนี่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 ที่เจ้าอยู่ได้
เออ
นี่
ปรากฏหรือปรากฏบ้าเหรอ
คิดเลยป่ะนี้
นี่เห็นบ่นี่
ก็ช่วย
ไปดูไปดู
โอ้
คุณถ่ายเบิ่งมัน
ถ่ายแล้ว
เอาตรงนี้เอานี้ก่อน
อันนี้คืออย่างหมอช้างเหยียบใช่ไหมปากกา
เออ
ปรากฏใส่น้ำลูกพี่ใส่น้ำพวกกันปลานั่นต่างหากมันตายนะปรากฏเทน้ำใส่
กะ
ปลาตองอ่ะมันบ่ตาย
เลย เออเทใส่น้ำเลย
อ๋อ
เอาแต่พวกกันปลากระไทยกับปลาขาวอะไร
เออใส่กระจอกทางกูจักเลย
เออเอาเทตัวนี้
แล้วมึงดูตายอยู่บ่กระจอก
บ่ตายจะมีน้ำ พอคือเอาน้ำหุ่นฉันเอาน้ำกินเลย
หมดเหตุหมดเหตุเอามาไหมน่ะจะเป็น
เอาอย่างเอาน้ำห้วย
โอ้ยหัวหน้าเราสปอร์ตทำนั่ง
พอจะเอามาจะลงคา น้ำน้ำลวง
จะมาส่งเนาะ
เราเล่นมือเอานะ
แกะดีกว่า
โอ
เล่นเรียกป้ลานี่ไว้ซะก่อนนี่
ปาดใหญ่เอา
ไปดีกว่าไหม
หมดเลยก็เอามาไหม
ปาด ปรากฏ อุ้ยมันตายนะลูกน้ำเย็นน้ำ
ไอ้ไปกินน้ำ มีระเบียงกินเหล้า
พอแล้วลูกพอแล้ว
น้ำแข็งน้ำเย็นอะ
เนาะ
มันเย็น
ใช่มันตายนะ
ไม่ตายหรอก
โอ้รับคักครั้งหน่อยหน่อย
อ่า
เสียงดังยังไม่ตื่นเลย
อืม
ไปคุยคุยกับพ่อ
เสียง
พอปรากฏใหญ่เอา
คุยคุยน้อย
เดี๋ยวเอาปลากดไว้อยู่นี่ เดี๋ยวเอาปลากดออกก่อน
เก็บไปอีก
พ่อมีแต่ปรากฏเท่านั้นเลย
โอ้ย
ไอ้กระเต้าฮึดเอาติดกระเต้าเลย
ถือว่าใหญ่อยู่นะ
ระวังระวังระวังใหญ่เลย
ระวังระวังมันเปื้อนนะลูก
ปลาบูนี่สีข้างไว้ใช่ข้างนั้นปรากฏแล้วบ่
ตายอยู่ละ
ปลาบูมันยังไม่ได้ตายเลยนู่นเท่าโอ้มันแล้วละสมาไทยบุญสะดวกเกียละ
นี่ดิแข้งมันนี่เอาเนี่ยเอาไปแกงมัน ตายมาเจอกัน นี่
ปรากฏไงก็ยังอยู่หัวหน้านุ่งหันเลือเพื่อละ
หันเสียชีวิตมาเจอ
ตัวใดมานั่น
ในทางนี้ตายฮะ
ตายแล้วนี่
ตัวใดตายก็ออกออกนะ
นี่ดิ
ตัวนี้ดิ
โอ้ตัวนี้ยังบ่ตายนี่
ยังบ่ตายตัวนี้ลงไปก่อน
อืม
โอ้บ่ได้น้อยตัวนี้เนาะตายมาเจอก็ได้
เบิ่งนี่ ปาดยาวเลย ลุหมด
เป็นนี่จักมาอยู่บ่
เอา เด็ดขนาด
ปลาสุกแล้วก็จัง
เนาะไข่
น้ำใส่ไหม
เอาหน่ะเอาหน่ะเอาเลย
ยำปก
กิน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  โอ้แซ่บขนาด เออ ลงมือก่อนรถ
เจ้าขึ้นตรงนี้เบียร์
เอาช่วยติ๊กตัก
เออ
อยู่ในน้ำ
จานลงธรรมชาติ
ลองกล้อง
ตายทิ้งเลย
อ๋อ
มีมือถือเองแต่ดี
บ่มีมัน
รูปหน้า
มีมา
มีน้ำมันมูน้ำมันมา ทางมือ
จะได้รูปหน้าความมั่นเลย
อืม
เนี่ย ถึกสนับ
น้องหนัก
ลึก ป่า เป็นทาง
บ่เอาลงเลยบ่
ลงใส่นี้
พูดหน่อย
ก็ไปสู่สบายเนาะ
โอ้อยู่ใต้พุ่น
ทางโกม
ปลาข้อหันโดดอยู่ใต้พุ่น
อืม
บ่ได้เป็นหยังเลย
นี่ใส่บ่ตาย
เอาตัวบ่ตายซะนี่
ใส่นี่
เออตัวบ่ตาย
ปักมือคอยตามหมอนี่
เทเลย
เทเทนี่ลงนี่ก่อนก็ได้ เลือกเอานะมันต้องมีแหละตัวตายนะฮะ เซตมันน่ะปลาโด
จับได้ตายบ่ตายแล้ว
บุญไปไปนั่งอยู่ห้องบุญไป
ตัวใดมัน
โอ้ ลึก โอ้โห
ไอหมดคืน
เอ้าเสร็จแล้วแข็งแล้ว
เจ็ดสี่ไว้กระโดดเด็ดฮอด
เออ
เริ่มแล้วนี่ก็ได้
เป็นน้ำเกลือใส่น้ำให้เอาน้ำหุ่น
อืม พอใหญ่
มันสิกระโดดเห็นยังเลย อืม
คุณไปจะไปคุยคนงานไป
เสร็จ
ยังที่ไหน
บ่รอดละ นี่เอา แข็งแล้ว ควาย
น้าดอกเสร็จดีหัวหน้านำเมื่อเราใส่ตู้เย็นไว้
นั่นแหละมันหงายท้องง่ายอยู่ฮะ เบิ่งนี่เถอะ โห
เจ็ดตายฮะตัวใหญ่ฮะ
เออ
ตัวใหญ่
มันเด็ดตัวน้อยเด็
อยู่มันปักมือพอดีเลย
ชะโดก็ยันบ่รอด
เต็มอยู่พู
ตายเลยมันปักมือพอดีเลย
เวลาตายดูนะ
ยัง
จะดูป่ะ
โอ้ยังยัง
มันไปจกเลยปากมันไปดู ดิถึงตัวฟ้ามันกัดลูกเดียวเลย
กัดรุนละกัดมือค่อยเนาะ ก็เลยมันจะปักมือค่อย
ยังบ่ตาย
เฮ้ยยังเฮ้ยตัวเฮ้ย
ปล่อยมัน ไปปั่นกันอยู่เส ลงหุ่นวะ
จังเดี๋ยว
เอา
ทางอีตาอีเต้า
ทำคุณด็อกเตอร์
แข็ง
เบ้ผมได้มาเลย
เว้ย
ได้กี่โรคมาแล้วใช่ไหม
เอามือคุณอะ
ตั้งให้ชูชีอะไร
น้ำมัน ปิดเลย
คงบอก
เตี้ยมลูกเตี้ยม ไอ้มีเด้อรถ
เข้าโรงปลาเค็งนี่บ่ตายง่ายๆปลาเค็ง
หมดมือแล้ว
บ่มีกระ
ยังไงเบรกไป
ตะกี้
เบรกตะกี้
กระโดดตะกี้น้องเห็น
อยู่เลยปลาชะโดมันอ่ะปลาชะโดเด้อ
โอ้ใหญ่ๆนี่ปลาบูเนาะ
ปลาบูหนูปลาคอใหญ่เนาะ
เออ
โตเดียวเนาะปลาโด ได้แนวทอนนี่ไปไหน
ฮะ
แนวทอนอยู่ไหน
คนนี้เป็นเจ้าของเดี๋ยว
เราอยู่ไหน
เรา ทำพงนะ นี่ละไก่ท่านยังก็เขาบริจาค
ฮะ